สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PdOverX Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชาเกม Cookie Run Kingdom กันนะคะ และแล้วก็มีคุกกี้ตัวใหม่เข้ามาค่ะ นั่นก็คือ คุกกี้ร็อกสตาร์นะคะ แกคือเท่อะฉันชอบมากเลย คืออยากสุ่มเวอร์คือต้องสุ่มและนางเป็นอะไรคะ เป็นสายรักษาค่ะแกนางเป็นสายรักษาค่ะ อีกแล้วนะคะ รู้สึกว่าสาย sup เยอะมากนะคะไม่รู้จะ sup อะไรนักหนานะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ก็เพื่อความเท่ของตัวนางนะคะ เราอยากได้อะนางเท่อะเอางบสัก50,000เหมือนเดิมนะคะ งบ50,000เหมือนเดิม ไม่รู้จะได้กี่ตัวนะคะ เริ่มค่ะวิมี23พิมพ์ตัดฟรีอยู่นะแก เอาไงไปเลย10 roll แรกเริ่ม เกลือนะคะ อันนี้เกลือนะคะ โอ้ได้เศษ ancient มา1ไป10 roll ที่2หวายหวานไหม หวานอยู่แล้วแหละขนาดนี้หวานอยู่แล้วแหละจึงจึง มันจึงมันจึงมันจึง โอเค โอ้ย2ตัวว่ะเฮ้ย เราไม่ได้อย่างนี้มานานมากแก อ่ะเริ่มไปค่ะ ตุ้ง ฉันรอเหรอ ไว้โอ้ยตกใจอ่ะลอสตามาค่ะเศษ ไม่ใช่พ่อมด อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวแล แครอทแค่ใจ อันนี้ตัว common นะคะ ไม่จึ้งเลยอ่ะแกไม่จึ้งเลยอ่ะแม่ขอจึ้งๆได้ไหม ขอ rockstar เลยก็ได้นะวาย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  rockstar ใช่ปะใครอ่ะ ใช่หรอหรือเปล่า งงมาก รถเคสสตรอเบอรี่มาเฉยเลยงงสุดๆอ่ะเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งต้องเป็น rockstar แล้วแหละมันจะมาหลุด rate ไม่ได้ปะคือมา2ตัว จะมาหลุด rate ก็ขำนะคะ ขำได้เลยนะคะ rockstar ไหมอุ๊ย ใครอ่ะโอ้ยโฮลิวิลลี่อีกแล้ว มาเอาอะไร มันแบบได้บ่อยหรอว่าโฮลิเบอรี่อ่ะ ก็โอเคก็อัพได้โอเค แต่มันก็แบบนะ มันเก่าไปแล้วมันไม่เลื่อนแล้วอะต่อไปนะคะเพชรจริงละเพชรจริงละเริ่มนะคะทุกคน โลที่เท่าไหร่อะโลที่30ปะ30แน่ๆไปค่ะโลที่30เริ่ม อุ๊ย ดวงดีอีกแล้วค่ะ จับใจซูมากจับใจซูมากจับใจซูมาก2ตัวปะ2ตัวปะ อันนี้ตัวเดียวตัวเดียวตรงกลางนะคะตัวเดียวไป ขอ rockstar เลย ขอ rockstar เลย คือเท่อะคือชอบอะมันแบบมันเทสอะเข้าใจปะ อ่ะ ว้าว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ล็อกไหมล็อกไม่ล็อกล็อกไม่ล็อก ไม่ล็อกค่ะหมาล่ามาเอาอะไรจบ หมาล่าจบโอเค เออราคาซีนานเวอร์ พอนะคะพอเถอะ ไม่เคยได้ใช้เลยค่ะหมาล่านะคะอุ้ยหวานอีกแล้วแม่ ยังไง ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ไหนดูซิ ล็อกสตาร์ฉันจะมาหรือเปล่า รู้สึกยังไม่ออกเลยอ่ะนี่ก็ roll ที่เท่าไหร่ละ40 50ลืมไปหมดแล้วเนี่ยโห feel ลืมอ่ะ ยังไงล็อกสตาร์ไหม ไม่ล็อกก็เอาตัว super epic มาก็ได้ใครอ่ะ หอยหรอ ไม่ใช่ ราสเบอร์รี่หรอใช่ปะ ราสเบอร์รี่สุดๆจบตัวเดียวนะคะ ไปค่ะ roll ที่เท่าไหร่ไม่รู้ลืมแล้วไม่นับแล้วค่ะไม่นับแล้ว50 50เปอร์ ติ้งเกลือค่ะ เกลือแล้วหนึ่ง ไปอีกค่ะ อ่ะเกลือค่ะอันนี้เกลือนะคะ ว้าย super epic ออกว้าย super epic ตัวใบออกมาสองเศษโอ้โหทำไมไม่เป็นตัว ยอก ร้องอุ้ยอุ้ยมือเผลอไปกดข้ามค่ะโอเคข้ามเลย อ้าวได้เลย ใช่ปะใช่แล้วแหละแล้วไอโรเบบี้มาขนาดนี้ต้องใช่แล้วแหละ เออ ล็อกเวอร์แต่ฉันไม่รู้เสียงภาคเป็นใครอ่ะ เสียงภาคเลิศไหม เออโอ้ยล็อกจริง ล็อกจริงๆแต่ตัวดังเท่เนาะชอบโอเคก็ให้ก็ได้ไป ได้นะคะตัวหนึ่งตัวหนึ่งมาแล้วไปค่ะตัวเดียวเลยเหรอ อันนี้ตัวเดียวแบบ โอเคตัวเดียวจริงจังเวอร์ ยืนหนึ่งเวอร์ ตัวที่สองจะออกไหมเกลือนะคะ ขอตัวที่สองหน่อย อุ้ย ทำไมยืนหนึ่งอ่ะ อย่ายืนหนึ่งสิฉันไม่โอเคยืนหนึ่งกับตาหวานก็โอเคนะคะ ให้มันได้จึ้งๆหน่อย ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อ่ะตอนนี้ขอ super epic ไม่ก็ Rock and Roll ซ้ำนะคะ Rock and Roll ไป Rock and Roll ไปเลย Rock and Roll ไปเลยดิ แก ตัวที่สองจะออกเป้า รู้สึก ตัวเดียวนะเราได้ตัวเดียวเราได้ตัวเดียว ล็อกปะอ่ะล็อกล็อกล็อก ยังไงล็อกนะคะตัวที่สองออกแล้ว ความแฟนคลับอ่ะ โอเค ซึ่งเวอร์ ตัวที่2ออกแล้วนะคะทุกคน แย่ ตัวที่3จะมาไหม ยังไงยังไงตัวที่3ปิงอ่ะไม่ปิงด้วย จบ ตัวที่3ไม่ออกอ่ะ ตรงนี้ล่ะออกไหมตัวที่3ยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งแต่หวานใช่ไหมล่ะฉันรู้เนี่ยฉันรู้ว่าเธอหวานหวานอะไรเอ่ยเค็มชะ เค็มชะ ไปค่ะ ตัวที่3เป้า3ไหม ยังไง3แล้วแหละ ต้อง3แล้วแหละนะคะ ตัวเดียวอีกแล้วนะคะตัวเดียวอีกแล้ว น้อยอ่ะ คือแบบมาเยอะๆได้ปะ นี่มันตู้เลทนะนี่มันตู้เลทนะ ว้ายแก้วมังกรหนึ่งฉันยังไม่มีแก้วมังกรเลยแม่ อึ๊บไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค เจ้าหญิงนะคะ ขอแบบ เซอร์ไพรส์ได้ปะเซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์อ่ะ อันนี้รอเซอร์ไพรส์อยู่เลยเนี่ย ไม่เซอร์ไพรส์ด้วยว้ายแรงมากแรงมากแกตก meta ไปแล้วค่ะไม่มีใครเขาหยิบหล่อนมาใช้แล้วค่ะหนูลูก ตัวเดียวยืนหนึ่งอยู่ละ หาเพื่อนไปยืนด้วยหน่อยอีก2คนอ่ะยืนหนึ่งก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ ยืนหนึ่งก็ไม่มีใครละหรอก ยังไงคะ ออกแนว introvert แก ออกแนวชอบอยู่คนเดียวนะคะไม่ลดไม่ลดไม่ลด บูดมากออกมาเลยรีเวอร์ ยืนหนึ่งอีกแล้วค่ะ แกอยู่กับเพื่อนหน่อยไหมไปอยู่กับเพื่อนบ้างอะไรบ้างเงี้ย ไม่ได้นะคะ เกิน ว้า ว้า ปิ๊ง งงสุดๆโอ้โหเกลือเริ่มเกลือละเริ่มเกลือละเริ่มเกลือแบบเห็นได้ชัดเลย เห็นได้ชัดแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ โอ้ my god แรงกว่า อ่ะอีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บยังไง พอจบแยก แยกค่ะ ลาไปก่อน อัพได้กี่ดาวนะคะเนี่ยอัพได้กี่ดาวน่าจะ2ดาวปะถึงหรือเปล่า เพราะน่าจะเก็บเศษครบสักหนึ่งปะ ดาวหนึ่งจะได้อีกดาวไหม ได้อีกดาวหนึ่งได้อีกดาวหนึ่ง2ดาวนะคะทุกคนโอ้เราชอบได้แค่2ดาวเองอะแม่